16 นาฬิกาตรงนะครับ ถวายอนุโมทนาถวายการต้อนรับเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนีเจ้าคณะใหญ่หนกลาง วัดไตรมิตรวิทยารามองค์ประธานในพิธีซึ่งได้โปรดเมตตามาถึงแล้วในกำหนดการนี้ เกล้าขอประทานอนุญาตถวายกำหนดการ โดยสังเขปดังนี้ ลำดับที่ 1 องค์ประธานในพิธีจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัย ลำดับที่ 2 ประธานฝ่ายฆราวาส เปิดกลวยกระทงดอกไม้ถวายราชสักการะหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ลำดับที่ 3 พระสงฆ์และคฤหัสถ์ถวายสักการะเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนีองค์ประธานและลำดับที่ 4 ผู้ร่วมพิธีสมาทานศีล ลำดับที่ 5 เจ้าพระคุณสมเด็จองค์ประธานจุดเทียนชัย เป็นต้น บัดนี้กอบด้วยการอันสมควรแล้วเจ้าพนักงาน ผู้มีหน้าที่ ลำดับต่อไปนี้ ข้ากระผมขอประทานอนุญาต อัญเชิญหมายรับสั่งสำนักพระราชวังประกาศ เพื่อพระคุณเจ้าและท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายได้ อนุโมทนาดังนี้ หมายรับสั่งที่ 5788 สำนักพระราชวัง วันที่ 8 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2566 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าไตรหนึ่งไตรเพื่อเชิญไปถวายประธานสงฆ์ ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์นวคหายุสมธรรม เพื่อถวายพระกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2566 ณ วัดไร่ขิง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม วันศุกร์ที่ 11 สิงหาคม 2566 เวลา 16 นาฬิกา หน้าที่กองพระราชพิธี นำหมายเรียนนายอินทพรจันเอี่ยม รองผู้อำนวยการรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเพื่อทราบ ติดต่อขอรับผ้าไตรจำนวนหนึ่งไตรจากเจ้าหน้าที่กองราชพิธีสำนักพระราชวังโดยตรง พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลเลขาธิการพระราชวัง บัดนี้เกล้าขอประทานกราบรัตนาเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนี
ตามเข้าไป
เจ้าคณะใหญ่หนกลางองค์ประธานในพิธีเป็นประธานจุดเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัย
พี่ฝั่งนี้ไกลอยู่ ตามเข้าข้างในเลยก็ได้
ขอประธานกราบรัตนาด้วยความเคารพอย่างยิ่ง
ส่งแล้วหลุดมาเลยนะ กำลังส่ง